กระดูกหมา กระดูกของหมาเป็นของทานเล่นๆนะครับ
กระดูกของไก่เอาไปให้หมากินต้องพูดอย่างนี้
เอาไปให้หมากินทานเล่นๆไหมครับ
ใช่ครับ
เอาไปทานเล่นๆเหรอนะครับ เมนูทานเล่นๆน้องหมากินยากเหรอครับ บ่าย 2แล้ว
นี่ทำไมรถเยอะจังอยู่แถวนี้
น้องหมาอยู่
ฮัลโหลเนี่ย
โลเอโลนะ
โอ้ สถานโพธิสุขโพธิสมัย
กินข้าวแล้ว
อืม
นอก หา ไม่ยัง
อืมเคยร้องเหรอ
ไม่เคย เขาออกมาแล้วเหรอ ให้กี่ตัวครับ
อือฮึเป็น อะไร
จะเปิดแล้ว ลาเต้มาเร็ว หงมา
กระดูก KFC
KFC กัมมัสตาร์เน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  กัมมัสตาร์ ลีโอลีโอ
อาลีโออาลีโอ หงหงหง
ลักกี้
ไม่ได้ยินหรอกลาเต้อะเอ้ยลักกี้อะไม่ได้ยินหรอก นี่
เละหมดแล้วนะ
โอ้โหลักกี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสวัสดีกันแล้วสวัสดีแล้วสวัสดีกัน
สวัสดี
สวัสดียังไงสวัสดียังไง
สวัสดียังไงสวัสดีไง
สวัสดียังไง
สวัสดี
สวัสดีก่อนโอ้โห
เย้
สวัสดีด้วยสวัสดีด้วยโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นะ ลักกี้สวัสดี สวัสดีก่อน
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
สวัสดีก่อน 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 โอ้ เมื่อกี้ตบหัวลีโอทำไมครับ
ไม่ได้ตบให้มันลบไปไหมเนี่ยกระโดด
เออ
เอาหงมาหงนี่หงแม่นไม่ได้หงแม่นด้วย
ใครคนไหนกินหมดก่อนเป็นผู้ชนะ แต่แงบ <laughs> ให้ทีละตัวไปเหรอ
หมดแล้วครับไป เอ๊ะเอาอีกแล้ว ชอบทะเลาะกันนะสองคน
ชอบทะเลาะกันนี่ไอ้สองคนนี่
สองตัวสองตัว
เอาอีกแล้วนะ
ไม่เอา
ไม่เอา ไม่เอา